สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพูดเกี่ยวกับตัวสินเชื่อ thailoan นะครับผมสามารถสมัครได้ทั้งในมือถือหรือสมัครในคอมนะครับ สินเชื่อตัวนี้มีเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ชื่อว่า thailoan.co.in นะครับผมสินเชื่อตัวนี้หน้าตาเนี่ยจะประมาณนี้เลยนะครับ เป็นสินเชื่อโรงงานอุตสาหกรรมธุรกิจสินเชื่อร้านค้าต่างๆนะครับผมก็คือหน้าแอปพลิเคชันจะเป็นประมาณนี้นะครับเขาบอกว่าดอกเบี้ยต่ำ 0.3% ไม่ต้องใช้หลักประกันนะครับผมสินเชื่อตัวนี้วงเงินให้กู้เนี่ย 50,000 จนถึงเท่าไหร่เนี่ย1ล้านบาทนะครับทุกคนผ่อนได้ตั้งแต่ 3 เดือนถึง 60 เดือน ผมได้สมัครเรียบร้อยแล้วนะฮะสินเชื่อตัวนี้ผมได้สมัครเข้าโปรไฟล์ไปดูเรียบร้อยเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับการกู้เงินการอะไรอย่างเงี้ยต้องเข้าสู่ระบบนะครับใช้เบอร์มือถือ แล้วก็ยืนยันรหัส OTP นะครับก็แค่นี้สามารถสมัครขอสินเชื่อตัวนี้ได้ละแต่ในส่วนของเรื่องการให้บริการนะครับผมสินเชื่อตัวนี้มี FC ท่านหนึ่งนะครับเขาได้ไปสมัครสินเชื่อตัวนี้แล้วเขาส่งมาให้ผมดูก็คือว่าหลังจากที่เราสมัครและขอวงเงินกู้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับทางระบบเนี่ยเขาก็จะให้เราติดต่อหาพนักงานนะครับผมนี่นะครับผม อันเนี้ยเป็นภาพ ที่ผมได้มานะครับผมก็คือหลังจากที่เรากู้เงินผ่านนะครับเราก็จะเข้ามาสู่หน้าเนี้ยสถานะการกู้ของคุณผ่านแล้วนะครับแต่ให้ติดต่อพนักงานฝ่ายบริการลูกค้านะครับเพื่อรับรหัสถอนก็คือการที่รับรหัสถอนนะครับผมตรงเนี้ย จะเริ่มเข้าขั้นของ การโดนหลอกละเพราะว่ายอดเงินที่อนุมัติเนี่ย 50,000 แต่ยอดเงินที่ถอนได้เนี่ย0 บาทอันนี้ผมจะบอกให้เพื่อนๆเข้าใจนะผมว่าไอเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันกู้เงินพวกเนี้ย ยอดเงินอะไรที่มันโชว์ให้เราดูนะครับยอดเงินที่มันโชว์ให้เราดูนะครับเพื่อนๆคือมันเป็นแบบเว็บไซต์ที่มันถูกสร้างขึ้นมานะครับผมแล้วการที่แบบเพื่อนๆจะ ขอกู้เงินตรงนี้นะครับมันไม่ได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าขั้นตอนถัดไปเนี่ย มิจฉาชีพเนี่ยก็จะมีหลายรูปแบบนะครับเขาก็จะเริ่มแบบว่าขั้นตอนของแต่ละที่เนี่ยแต่ละคนอาจจะโดนไม่เหมือนกันด้วยบางคนเนี่ยอาจจะต้องแบบโอนเงินเข้ามาวางในกระเป๋า ที่เลขบัญชีนี้นี้นี้ประมาณนี้ แล้วถึงจะกดยอดเงินตรงนี้ออกไปได้อันนี้เพื่อนๆต้องระวังให้เยอะเลยนะครับว่าการโอนเงินไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆนะครับผมจะไม่มีการโอนเงินก่อนทุกกรณีไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินไปไว้ในกระเป๋าหรือเอาอะไรหรือที่แบบเพื่อนๆจะต้องเสียเงิน หรือโอนเงินออกไป อันเนี้ยคือเพื่อนๆกำลังโดนหลอกก็คือใครที่จะลองสมัครเนี่ยลองสมัครดูได้ แต่ถ้าได้สินเชื่อแล้วเพื่อนๆจะต้องโอนเงินของตัวเอง ออกไป ที่ไหนก็ตามอันนี้คือเพื่อนๆโดนหลอกแน่นอนอันนี้ระวังกันด้วยนะครับผมเตือนนะผมเตือนทุกคลิปแล้วก็ ระวังด้วยนะครับบางทีนะครับผมอาจจะมีมิจฉาชีพเอาผมไปแอบอ้าง คือผมไม่ชวนหรือแนะนำให้ใครไปขอกู้สินเชื่ออะไรนะ ผมมีแค่เอามาตรวจสอบเอามาดูว่าสินเชื่อตัวไหนน่าเชื่อถือ สินเชื่อตัวไหนไม่น่าเชื่อถือ สินเชื่อตัวไหนกู้ได้ สินเชื่อตัวไหนเป็นยังไง ผมมาพูดให้ฟังประมาณนี้แค่นี้เท่านั้นนะครับ ผมไม่มีการันตีนะครับว่าสินเชื่อตัวนี้ขอกู้ได้ สินเชื่อตัวนี้ขอกู้ได้จริงอะไร ผมไม่มีการันตีนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยก็ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ